สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่านะครับผมแซมมีทีเด็ดรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่มาแนะนำ1คันนะครับผม สำหรับตัวนี้เป็น โตโยต้า Camry 2.5 ไฮบริด นะครับ รถปี 2017 เลขไมล์ 170,000 กิโลเมตรนะครับ สวยกริบเลยบอกเลย สวยจริง ภายในยังดูดียังสะอาดเบาะยังตึงอยู่นะครับ สวยเลย นี่ สีดำนะครับ นี่อย่างงามบอกเลยนะครับ นี่ หน้าเดิมท้ายเดิมแซมตรวจสอบแล้วนะ เลขไมล์น่ารักน่าลุ้นนะครับ น่ารักน่าลุ้นนะ ไมล์170,000 กิโลเมตรนะ ราคาคาดการณ์นะครับ อันนี้แซมเทียบจากที่แซมเพิ่งปล่อยไปเมื่อเดือน 2 เดือนที่แล้วนะ 500,000 กลางๆอ่ะ 549 โดยประมาณนี้นะ ยังไม่แน่ใจนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากได้รูปภาพเพิ่มเติม อยากจะ ดำเนินการในส่วนของการ ล็อกสิทธิ์อะไรแบบเนี้ยโทรมา 0863543692 นะครับผม เดี๋ยวแซมดูให้นะ สวยจริง นะ 2.5 ไฮบริด นะครับผม ไม่แน่ใจใช่ตัวพรีเมียมหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจนะ ใครทราบ แจ้งมาใต้คลิปวิดีโอชุดนี้ได้เลย มาดูกันก่อน นี่ ปี 17 ในส่วนของ warranty ครับโตโยต้าน่าจะหมดแล้วเนาะ เพราะ warranty ของศูนย์โตโยต้าไม่ ถ้าแซมจะไม่ผิดไม่ 8 ปีหรือเปล่า หรือ 10 ปีไม่แน่ใจนะ แต่แซมว่าหมดแล้วมันปี 17 ปีนี้ปี 2025 โอ้ 8 ปีพอดีไม่แน่ใจนะ อ่ะดูฝาก่อนฝาเดิมนะครับ ฝาเดิมดูสติกเกอร์ต่างๆอยู่เลยเห็นไหม ดูเนี่ยกลมๆคมๆเชียร์ ไล่มาเลยไล่มาเลยนะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเก๋งกระบะมันต้องมีนะเขาเรียกว่าสติกเกอร์ใสหรือว่าตาไก่นะต้องมีเห็นไหม ไล่มานะครับเนี่ยฝาเดิมโตต้าเห็นไหม เนี่ยหัวน็อตสวย ซอกข้างในลองดูซิ ซอกข้างในของเขาเนี่ยนะสวยนะครับเราลองดู แง้มได้ไหม โอ้โหแง้มไม่ได้เลย อึ๊บมา โอ้มองไม่ชัด โอ้ย แง้มไม่ได้แต่ว่าเดิมนะครับทำดูละเดิมนะครับทุกยึดอะไรต่างๆก็อยู่ครบ นะอันนี้ระบบการทำงานของอันนี้น่าเป็นไฟฟ้าหรือเปล่านะครับนี่ประมาณนี้ นะนี่ นะครับ สวยคานเคินไม่เงานะครับ แก้มสวยเลยเห็นไหม นี่เราก็ด้านใน นะครับดู สวยๆเดิมๆมาดูอีกฝั่งหนึ่งเห็นไหมก็จะมีสติกเกอร์เหมือนกันเห็นไหมสติกเกอร์เหมือนกันนี่ นี่น่าจะเป็นเสียงของพวกระบบไฮบริดอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะเนี่ยทำงานอยู่นะครับ หม้อน้ำของเขาเห็นไหมหม้อน้ำ นี่นะครับ กระจังหน้าสวยงามนะนี่เป็นโฉมสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมนะ นี่ แสดงว่าสวยนะคันนี้สวยเลยมีเซ็นเซอร์หน้า นะครับ2จุดนะ ยาง Bridgestone นะครับปี24นะครับนี่ไฮบริดระบบไฮบริดนะครับนี่ นะครับ ดูเห็นไหมเพื่อนๆดูภายในเห็นไหม หนังตึงมากดูปีกเขาเนี่ยไม่ขาดนะแล้วก็มียุบถือว่านิดเดียว นะเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับแล้วก็ตรงปีกพนักพิง มีรอยนิดนึงลองขัดออกน่าจะออกนะครับผมดู สวยนะเห็นไหมสวยงามนะสติกเกอร์อะไรสวย นะครับ เดี๋ยวลองดึงดู โอ้ยแน่นแน่น โอ้ยอ่ะ ดึงนะสวยใช่ไหม เหล็กเหล็กสวยนะครับ เนี่ยสวยงามไหมเห็นไหมสวยนะ เนี่ยเราจะทำบอกแก้มเดิมไหมเนี่ยดูหัวน็อตสวยเลยนะครับ มาดูแผงข้างก่อนพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ central lock ระบบ set up ในส่วนของ เบาะนะครับนี่ Memory Seat เซตตรงนี้นะ คุณ ในส่วนของ Airbag มีอยู่ 7 ลูกนะมี ข้างเบาะคู่หน้า 2 มีคอนโซลหน้า 2 มีเสา A จนถึงเสา C อีก 2 เป็น 6 แล้วก็สุดท้ายครับที่หัวเข่า 7 ลูกนะ Push Start มีระบบ Blind Spot Monitor นะครับในนี้ระบบยกเลิกเซ็นเซอร์หน้านะครับมีพับไฟฟ้าเดี๋ยวให้ดูพอกด นะเดี๋ยวดูนะเห็นไหมขึ้นเวลาเราจะแซงขวาแซงซ้ายเนี่ยมันจะมีเตือน จุดบอดนะครับผม พวงมาลัย สำหรับแซมนะถือว่าสวยอยู่เลย ไม่วิ่งไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะ เนี่ยเห็นไหมตรงหนังเนี่ยยังมีเส้นๆมีลายหนังอยู่ถือว่าวิ่งไม่เยอะนะยังไม่เงาเท่าไหร่ นะครับนี่นะ นี่ รถมันเท่าไหร่รถ8 ปีวิ่ง 170,000ตกปีเท่าไหร่อ่ะ 20,000 กิโลนิดๆเองถือว่าไม่เยอะนะปกตินะ ปกตินะครับมาดูข้างในนิดนึง นะ รีเสียงก่อน ดูเลขไมล์นิดนึง 170,000 กิโลเมตรนะเห็นไหมไมล์แท้ 170,400 ส่วนปุ่มกดก็มีลอกเล็กน้อยนะครับตามนี้นะมีรอยลอกเล็กน้อยนะเห็นไหมมันลอกเล็กน้อย Cruise Control รับสายวางสายที่พวงมาลัยนะครับนี่ ตรงนี้จะเป็นลาย texture เป็นเหมือนกับลายไม้นะครับนี่อันนี้หนังนะครับอันนี้หนังอันนี้ คอนโซลตรงกลางนี้จะคือเป็น เป็นลายไม้นะครับ หัวเกียร์ก็เป็นลายไม้นะ นี่สวยนะครับ กระจกเป็นแบบอัตโนมัตินะครับ ออโต้นะ ไฟก็น่าจะมาตรฐานอ่ะ นี่ มีไฟด้วยนะตรงนี้มีไฟไหมฝั่งคนขับ มีไฟเหมือนกันนะครับ ใส่วงใส่แว่นนะ นี่ หน้าจอรู้สึกคันนี้มี navigation ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ไฟผ่ามาต่างๆ แอร์ออโต้ด้วย นี่แอร์ออโต้นะ แอร์อัตโนมัตินะครับ Dual Zone นะครับ แยกซ้ายขวา นี่เห็นไหม ปิดก่อน นี่มาแยกซ้ายขวานะ ความเย็นของใครของมันนะครับ ตามนี้ นี่นะ แล้วก็ปุ่มนี้คือปุ่ม กดเพื่อ ม่าน พับลงมานี่นะครับ นี่นะนี่นะเห็นไหมนี่ม่านนะพับลงมา ส่วนอันนี้ Eco Mode นี่ EV Mode ส่วนอันนี้ แอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะครับก็คือแอร์ข้างนะแอร์อยู่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่อยู่ด้านนี้นะครับ แล้วก็ตัว USB มาตรฐานช่องเสียบกล้องบันทึกหน้า นี่ก็ใส่ลงใส่เหรียญได้นิดนึงนี่ลายไม้นะครับ ใส่แก้วได้2ตำแหน่งนะ กระจกรีโมท1ดอกนะครับ ตามนี้นะครับ Wireless Charger นะมีให้ นี่ Wireless Charge นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ มาดูสำเนารถดีกว่า ปี 17 นะครับ เบนซินไฟฟ้า 205 แรงม้า 2,500 ซีซี อาคเนย์เหมือนเดิม นะครับอาคเนย์เหมือนเดิมนะ เกะก็ หนังถือว่ายังสวยอยู่เลยนะ เนี่ย สวยงามนะ ส่วนเดี๋ยวดูหน้าจอนี้หน่อย หน้าจอ นะครับ กด ยังไงวะ เดี๋ยวนะ มีเฉพาะภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาไทยไม่มีนะ เลื่อน ต่างๆนี่นะ เลื่อนไงวะ โอ้ยเลื่อนไม่ถูกนี่ระบบทำงานตัว ไฟฟ้า เลื่อนเอานี่นะประมาณนี้เลื่อนเอาเลื่อนเอานะครับ เนี่ย เยอะแยะไปหมดนะที่รู้ทำรู้จะมี cruise control ด้วย นะครับ กระจก ออโต้ไฟหน้าออโต้ไม่ใช่กระจกที่ปัดน้ำฝนออโต้ไฟหน้าออโต้นะครับผม มาเดี๋ยวเข้าเกียร์ R หน่อยดู กล้องหลังนะนี่กล้องหลัง ส่วนเบรกมือไม่ได้อยู่ที่คอนโซลนะอยู่ที่เท้านี่เบรกมือไฟฟ้าไม่ไฟฟ้าเบรกมืออยู่ที่เท้านี่ไม่ไฟฟ้านะโทษทีครับ มาไปกันต่อ นะครับ มา นี่โอ้ดู เนี่ยดูเบาะข้างหลังเนี่ยตึงอยู่เลยแต่ว่ามันดำๆหน่อยเดี๋ยวฟอกให้นะครับที่เท้าแขนสวย มีช่องใส่แก้ว2ตำแหน่งแอร์ผู้โดยสารด้านหลังนะมีนี่ ที่จับ นี่ม่านเพิ่มความเป็นส่วนตัวนะม่านเมินสวย อันนี้หายไปไหนก็ไม่แน่ใจนะ สวยงามนะ ดึงก่อน นี่ดูดีนะดูดีเลย นะครับ เนี่ยเซ็นเซอร์4จุดที่แซมบอกนะ4จุดนะครับ ดูฝาท้ายเดิมไหมเนี่ย หัวน็อตสวยเลยเห็นไหม ตะขบตะเข็บสวยตะเข็บต่างๆนี่ดูดี นะเล็บจิกไป สวยงามนี่ดูรางน้ำเห็นไหมไล่มาเนี่ยสันตะเข็บ ด้านซ้ายแบบนี้เนี่ยด้านขวาเหมือนกันเป๊ะเนี่ยสันตะเข็บ สวย มาดูคานข้างในเนี่ยสวยงามนะ อึ๊บมาดู ล้ออะไหล่เป็นแม็กด้วยดูสวยเลยล้ออะไหล่เป็นแม็กนะครับ เนี่ย แต่มันค่อนข้างหนาอยู่เลยนะเนี่ยดู เป็นแม็ก สวยงามเป็นอะไรของทูรันซ่าของบิสโตนทูรันซ่าแม็กติดรถมาเลยครับเนี่ย ปี17ยางติดรถมาเลยปี17นะ ดู นี่ดูนะโครงสร้างเดิมๆนะ mark จากโรงงาน นี่สีแต้มจากโรงงาน ลอง recheck อีกฝั่งหนึ่งเห็นไหมเหมือนกันเลย นี่เห็นไหมต้องแบบนี้นะครับนี่คือเดิมๆ 1,000,000%นะครับ โอเค อันนี้คืออะไรเอ่ย อ๋ออันนี้แบตเตอรี่ของรถยนต์นะครับอยู่ด้านนี้นะ สวยนะสวยเลยสวยเลยบอกเลย มันก็จะมีริ้วรอยขีดข่วนตามการใช้งานเนาะเดี๋ยวเก็บงานให้นะหายสองฝั่งเลย ไม่แน่ใจเพราะอะไรนี่แอร์ที่แซมบอกนะเนี่ยยนอังลมเย็นๆนอกจากแอร์ด้านนี้แล้ว นี่ก็มีให้ด้วยนะ อ่ะเนี่ยสวยนะเห็นไหม สวยงามนะ อ่ะดู อ่ะ ซอกก็สวยไหมเนี่ยซอกก็สวยนะ เดี๋ยวเราดึงดู โอ้ยแน่น อ่ะไล่มาเห็นไหมไล่มาเลย นี่เห็นไหมไล่มาไล่มา มกชัดเจนนะครับ แผ่นเพจชัดเจน November นะปี19 โตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยนะครับเลขตัวถังลงท้าย 4022185 4022185 ตรงกันแน่ดูเบาะฝั่งคนนั่งนี่ โอ้ยสวยตึงเปี้ย สวยสวย สวยสวยเนี่ยคอนโซลมีลายไม้แอร์แบ็ก7ลูก ความปลอดภัยแน่น ๆ นะ สวยนะ ใครหาไฮบริดอยู่นะ แนะนำนะ ปีเก่าๆ ปีลึกๆ ราคาถูกๆ น่าจะอยู่ 500,000 กลางๆ นะ ใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมคันนี้โทรมา 086 354 3692 นะ เดี๋ยวจัดส่งไปให้นะ อยากล็อกทรงล็อกสิทธิ์โทรมา 086 354 3692 โอเค คลิปนี้แซมฝากไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับผมสำหรับ โตโยต้า Camry 2.5 Hybrid นะครับผมไปแล้วทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับผม